พี่เด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลซีพีแล้วเราก็แล่เอาเนื้อเรากลับมาสับแม่น้องเฮ็ดลาบแบบ อ่าแบบสับอยู่ในนี่มีอย่างแน่ติ เนื้อปลา นิลซีพีเขาสับให้ละเอียดแล้วบัดนี้เขาก็เอาไป อ่ารวนให้มันสุกเนาะพี่น้องแล้วเขาก็เอามาปรุงรส ใส่พริกป่นข้าวคั่วชูรสน้ำปลามะนาวแล้วก็ อ่าหอมแห้งกระเทียมแห้งหั่นแม่น้องใส่ลงไปนี่นี่พร้อมด้วยข่าแก่เด้อพี่น้องเด้อใส่ข่าแก่ไปน้ำแต่ว่า แม่น้องว่า เฮาใส่พริกป่นอีกนิดหน่อยเนาะ สีสันมันยังไม่ค่อยโอเค <laughs> ให้มันแดงแดงจังนี่กว่านี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันยังสิเป็นตาแซ่บเนาะว่าบ่ อยู่ในนี่เด้อ
หอมแล้วแม่
อ่าหอมบ่ค่ะ เอฟ ซี หอมบ่เบิ่ง
อืม
อันนี้ลาบปลา ขั้นตอนมันหลายพี่น้องเดี๋ยวสิคุยกับแอดมินอยู่ว่าแม่น้องต่อไปนี่จะทำเมนูอาหารวันละหนึ่งเมนู แล้วก็ ขั้นตอนบางอันมันยาวจะให้แอดมินตัดคลิปเพราะว่าเรารับแอดมินเพิ่มเราเข้ากับสิแบบว่า เป็นครัวแม่หน่อง เห็นป่ะล่ะครัวแม่หน่องเพจแม่หน่องครัวแม่หน่องเราก็จะเอาวิธีการทำอาหารในแต่ละอย่าง
<laughs> อ่า
อ่าในแต่ละมือผู้ใดอยากให้เฮ็ดอีหยังกะคอมเมนต์เข้ามาบ่ล่ะ
เมนู
เราวันนี้แม่หน่องก็สิเฮ็ดตามที่แบบว่า
มี
เอฟ ซี อยากให้ทำยังสิแม่ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่องขอซิมนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะแป๊บนึงนะ
นี่นะพี่น้องก็จะแซ่บขึ้นอย่างนี้
แม่หน่องเป็นเนี่ย
อืม ลองกินเหมือนหน้ากับฟองกันไหม
บักนาวค่ะอยู่ในสวนนะคะพี่น้องเบิกเบิก
ปวดนะ
ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หน่องขอชิมนิดนึงนะคะ ขันจิ้มแซ่บแล้วกับสิพา เอฟ ซี กินข้าว
อืม ได้บ่แม่
มันพอทันเด่นนัวปันไหนแม่หน่องขอใส่น้ำปลาเด้อ อย่างอื่นลงตัวแล้ว
อืม
ใส่น้ำปลาเพิ่มเพราะว่ามันจืดนะคะ
ก็ใส่ปลาแดก
อันนี้สูตรของแม่น้องนี่ก็คือบางมือก็ใส่ปลาแดกบางมือก็บ่ใส่แต่มือนี่คือบ่ใส่แล้วแต่คนมักค่ะพี่น้อง อ่าต่อไปเด้อ เอฟ ซี แม่น้องสิ ทำคลิป วิธีการทำอาหารวันละหนึ่งหนึ่งรายการผู้ใดอยากให้แม่น้องเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งกรรมวิธีวัตถุดิบใส่หยังคอมเมนต์มาบอกนะ บัดที่นี่เดี๋ยวซิมนิดนิดนึงนะคะอันนี้คือลาบปลานะคะแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว อร่อยแล้วนะคะ โอ๊ย ตอนบ้าอร่อยแล้วกันขอใส่ชูรสอีกนิดนึงนะนะ
<laughs>
<laughs>
ก็ไม่ใช่หรอกแม่กินเองของเฮา
ใส่ชูรสนิดนึง เฮีย ดูสิอันนี้คือลาบปลานิลเอาเฉพาะเนื้อมาสับนะคะ เอาแบบนี้นี่ ผู้ใดสิกินลาบ ใครจะกินลาบปลากับแม่หน่องนะคะ เราก็จะตามด้วยโรยอ่า นี่เลยนะคะ เนี่ยสะระแหน่กับพริก เป็นจังไดพี่น้องเบิ่งแน่ มามากินข้าวกับแม่หน่องมาที่นี่เอา เข้ามานั่งเมาม้อยกันจักหน่อยเนาะ พี่น้อง อ่ามื้อนี้แม่หน่องกับผ้า มากินข้าวอาหารลาวอีสานแบบบ้านๆดั้งเดิมเฮาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่หน่องได้ปลาตะเพียนพอดีปอกค้อนเล่าไปใส่รอบดักปลาได้มาเบิ่งแน่พี่น้อง นานี่ปลามันก็ไข่หลายแต่พี่น้องเบิ่งแน่เป็นตาแซ่บปะ หนึ่งปลาตะเพียนพี่น้อง อันนี้ปลานิลซีพี่ลาบเอาเฉพาะเนื้อออกมาสับให้ละเอียด เราก็ล้วนให้สุกเราก็มาปรุงด้วยข้าวคั่วพริกป่น แล้วก็ข่าแก่แล้วก็หอมแห้งกระเทียมแห้งมะนาวนะคะพี่น้องได้หน้าตาแบบนี้เลย อันนี้เขาก็เอามาต้มซดน้ำพี่น้องเพี้ย ต้มแบบลาวๆได้นี่ ป้าดพี่น้องเบิ้ง มื้อนี้ตำแจ่วตำแจ่วไปแดกพี่น้องพี่ลวกผักเป็นตาแซ่บปะ ผักก็เอามากินกับลาบปลาได้อันนี้ก็คือไส้กรอกหมู อร่อยอร่อยแซ่บๆเด้อพี่น้องสูตรนี่บอกเลยเลยว่าอร่อยนะคะผู้ใดสนใจทักมาเด้อเพื่อเฮาสิหาช่องทางวิธีการนำส่งให้กันกินได้เนาะกินกับแจ่วบองกะแซ่บมาพี่น้องมากินข้าวน้ำในหนองมื้อนี้ มีแต่แนวแซ่บๆผู้ใดกำลังหิวข้าวทะลุจอมากินกับแม่น้องเลย มากินข้าวกับแม่น้องเด้อพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แม่น้องก็ขออวยพรให้มีความสุขนะคะเหตุการณ์ก็ให้มีความสุขเดินทางก็ให้ปลอดภัยผู้ใดกำลังท้อแท้ผู้ใดกำลังหมดกำลังใจแม่น้องบอกได้เลยว่าแม่น้องขอส่งกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้เดินทางปลอดภัยทำธุรกิจก็ให้ราบรื่นจ้าขี้เตอตะเทามาตามสัญลักษณ์นี่เด้อจ้า